สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็อยู่ สวนคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้มาอัปเดต ถั่วฝักยาวนะครับ เป็นถั่วฝักยาวรุ่นแรก ถั่วฝักยาวรุ่นแรกครับที่เคยทำคลิปลงไปก่อนหน้านั้นนะครับ กะ ไผบ่ทันเบิ่งวิธีการปลูกกะ ย้อนกลับไปเบิ่ง ได้นะครับในช่องของผมนะครับช่อง YouTube นะครับ อันนี้เป็นถั่วฝักยาวรุ่นแรกนะครับ หลังจากฟื้นจากพายุมาได้นะครับพายุฝนนะครับ ซึ่งตอนที่ผมปลูก ผมปลูกก่อน ที่พายุสิเข้านะครับ แล้วเมื่อพายุเสร็จ สิ้นไปหายไปนะครับผมก็มา ระเบิดดินขึ้นใหม่นะครับโดยการพรวนดินนะครับพรวนดิน พรวนดินขึ้นนะครับ ให้เขามีความโปร่งนะครับมี อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ นะครับ ในระหว่างช่วงเขาสีเลื่อยนะครับสีเลื่อยขึ้นข้างนะครับ ผมก็มาลงรุ่นสองนะครับ นี่เป็นรุ่นเป็นถั่วฝักยาวรุ่นที่สองนะครับ อันนี้ถือว่าปลูกที่เกินไปนะครับ ต้องห่างกันประมาณจัก ห้าสิบเซนนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ยังทีอยู่นะครับ นี่รุ่นสองนะครับ นี่ปลูกในร่อง สวน ป่านะครับเป็นป่าพะยุงนะครับ ซึ่งระหว่างป่าพะยุงนี่ผมกับปลูกอัน มะเขือเทศนะครับมะเขือเทศสีดานะครับพันธุ์สีดานะครับ อ่ะนี่ครับ สำหรับรุ่นนี้ขึ้นข้างแล้วนะครับ กำลังเลื่อยขึ้นข้างนี่ นะครับผมมาลงรุ่นสามไว้นะครับ อันนี้ก็คือว่าลงรุ่นสามไว้นะครับ การปลูกกับบ่ยากครับพี่น้อง ถั่วฝักยาวนี่เขาบ่ค่อย ยุ่งยากปานใดนะครับ กะสิระมัดระวังแน่กับพวกเพลี้ยนะครับเพลี้ยกับมด มดแดงนะครับ เพลี้ยตัวดำๆนะครับที่เขาสิมาเจาะยอดนะครับ ในช่วงที่กำลังจะ ออกดอกนะครับช่วงออกดอกนี่กับช่วง แตกยอดขึ้นมาใหม่นี่ เอาเพลี้ยให้อยู่นะครับ เพลี้ยให้อยู่ อ่ะนะครับ ในระหว่างร่องต้นไม้นี่นะครับก็ ปลูก พืชได้อีกนะครับ ในช่วงหน้าหนาวนี่ ปลูกหยังก็ได้นะครับเพราะว่าบ่มี น้ำมาขังบ่มีฝนมาตกใส่นะครับ แต่ว่าขอควรระวังที่เตรียมไว้ก็คือว่า ตีร่องขึ้นยกคู่ขึ้นไว้ก็ดีนะครับ เอากำหนดพวกฝนฟ้าบ่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นถั่วฝักยาวรุ่นที่สามนะครับผมสิปลูกสามรุ่นนะครับ เป็นโต support แปลงยาวฟังทางพุ่นนะครับ เป็นแปลง แปลงยาวทางพุ่นก็เป็นถั่วฝักยาวคือกันนะครับ อ่ะ เขามาเบิ้ง ตรงนี้ก็สิเป็นแตงล้านนะครับ อันนี้ก็เป็นแตงล้านนะ แตงล้านรุ่น สำหรับในแปลงป่าพะยุงนี่ก็สิเป็นรุ่นแรกนะครับ ส่วนรุ่นแรกๆอีหลีนะครับเป็นแปลงยาวฟังทางพุ่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นโซนไผโซนมันอยู่ครับ เป็นตัว support นะครับเป็นตัว support เมื่อ โตลักเบิร์ดนะครับ โตลักซิเบิร์ดนะครับตัวนี้เป็นตัว support ตัว support ขึ้นมานะครับเพื่อบ่ให้มันขาดช่วงนะครับพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็เป็น ไม้ป่านะครับเป็นไม้พะยุงนะครับ นะ การในระหว่างร่องพะยุงนี่ก็เป็นพวกมะเขือเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นสองนะครับพี่น้อง แตงล้าน แตงล้านรุ่นสองนะครับ ปลูกไม่ได้หลายครับปลูกหน่อยๆแต่ให้มีต่อเนื่องนะครับ นี่ครับ กะ เมื่อเมื่อแตงล้านตรงนี้ขึ้นข้างนะครับผมกะสิ มาลงรุ่น ที่สามไว้นี่นะครับก็คือว่าบ่ทันได้เฮ็ดหยังนะครับ ก็ปล่อยดินโล่งไว้ซื่อๆนะครับ สำหรับตรงนี้ก็เป็นบวบนะครับ เป็นบวบบวบหอมนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่ม สิติดหน่วยนะครับพี่น้องติดหน่วย ว่ามันมีทุกขอแล้วครับ อันนี้เป็น นี่ครับ ออกมา ครับไล่ขึ้นขอมา นี่ บวบนี่ ปลูกง่ายนะครับพี่น้องน้ำไม่ค่อยได้หดครับ คือพอจังได้มาหดเพิ่นเทีนึงนะครับ อันก็ถือว่าโอเคครับ ปัญหากับมีพวกมดนะครับมดแล้วก็ มาเฮ็ดให้ใบงอๆยิกๆงอๆนะครับ มด มดแดงไฟ แล้วก็เพียนะครับเพียตัวดำ นี่ปัญหาหลักๆก็มีพวกแค่นี้แหละครับ แล้วก็การใส่ปุ๋ยกับบ่ได้ค่อยได้ใส่นะครับใส่แต่ห้องพื้นตั้งแต่แรกๆนะครับเป็น ขี้ไก่ครับ สูตรสิบห้าแค่นั้นนะครับ กับที่เหลือกับบ่ได้เฮ็ดหยังมันอีกก็หดแต่น้ำซื่อๆนะครับ อันนี้มา อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับในสวน สำหรับโซนของ อ่า พวกถั่วฝักยาวนะครับปลูกเป็นรุ่นนะครับ ตอนนี้รุ่นแรกนี่เดี๋ยวก็ได้เก็บผลผลิตนะครับ เพราะว่ารุ่นแรกนี่บ่หลายนะครับ รุ่นสองนี่เป็นตัว support ตัว support แปลงยาวนะครับแปลงยาวฟังทางผุนเดี๋ยวเดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ